การพัฒนาระบบสารสนเทศของกองแพทย์สำนักงานสนับสนุนหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในรูปแบบกองแพทย์ 4.0 ระยะที่ 1 โดยเป็นการนำระบบเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ มาช่วยด้านงานทะเบียนประวัติผู้ป่วย งานเอกสารที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการรักษาของแพทย์ ด้านระบบยา และด้านการเงิน ให้เป็นแบบอัตโนมัติ เพื่อให้สอดคล้องกับภาระงานที่เพิ่มขึ้น ในขณะที่มีจำนวนเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเท่าเดิม หรือลดลง ซึ่งนอกจากนี้ยังสามารถนำบุคลากรสายแพทย์ที่จากเดิม ต้องไปปฏิบัติงานในการสนับสนุนด้านการแพทย์ เช่น เจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ในการขึ้นประวัติการรักษา ในระบบงานทะเบียนผู้ป่วย ให้กลับมาใช้ในการดูแลผู้ป่วย ในจุดบริการหลังพบแพทย์ได้อีกด้วย ทั้งนี้เพื่อเป็นการลดต้นทุนที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ และสิ้นเปลืองทรัพยากร เช่น ลดการใช้กระดาษใบสั่งยา และแบบฟอร์มอื่น ๆ ลดค่าน้ำหมึก ลดพื้นที่เก็บเอกสารเวชระเบียนผู้ป่วย โดยการเก็บแบบระบบดิจิตอล ลดการแพร่กระจายของเชื้อโรค เช่น เชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ระหว่างบุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วย ผ่านทางการสัมผัสเอกสารต่างๆ อีกทั้งยังช่วยในการเพิ่มความสะดวก ความรวดเร็วในการปฏิบัติงาน เช่น การค้นประวัติเดิมของผู้ป่วย การนำส่งข้อมูลเข้าระบบ Hospital OS สามารถทำการขึ้นทะเบียน เพื่อรับการรักษาได้ด้วยตัวเองเมื่อมาถึงกองแพทย์ เพิ่มความสะดวกในการมารับบริการ ลดความคลาดเคลื่อนของการป้อนข้อมูลค่ารักษาพยาบาล ผ่านเครื่องรับชำระเงิน ที่รับจ่ายเงินในรูปแบบต่างๆ ของกรมบัญชีกลาง ถือเป็นการให้บริการแบบ One Stop Service ซึ่งจะอำนวยความสะดวกให้กับผู้มารับบริการ รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการ ให้มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ซึ่งที่กล่าวมานี้เป็นเพียงก้าวแรกของการพัฒนาระบบการรักษาในขั้นต้นเท่านั้น ทั้งนี้เพื่อเป็นการพัฒนาและเชื่อมโยงข้อมูลกับสถานบริการอื่น ๆ ได้ในอนาคต เพื่อให้สมกับความเป็นหน่วยแพทย์ทหารยุคใหม่ พัฒนาไปไกล ใส่ใจกำลังพล